ราศีกรกฎ สิงห์กัน พระเกตุย้ายเข้าราศีเมษส่งอิทธิพลอย่างไร เชิญรับฟังได้ในคลิปนี้ สรุปแบบสั้นๆให้เข้าใจง่ายๆ ชาวกรกฎการงานโดดเด่น อาจจะดูยุ่งด้วยซ้ำนะครับ งานเข้ามีงานให้ทำเยอะนะครับ ถึงเวลาพิสูจน์ตัวเองนะครับนำความรู้ความสามารถมาใช้นะครับ แล้วก็อาจจะมีงานประจำแล้วทำอาชีพเสริม ชาวกรกฎถ้าไปทำงานเป็นทีมรวมกลุ่ม ระวังเรื่องของการโดนนินทา การอิจฉาริษยา แนะชาวกรกฎช่วงนี้นะครับทำบุญช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม ตั้งจิตอธิษฐาน ดวงชะตาเปิดเรื่องการงาน ต่อมาชาวราศีและชาวลัคนาสิงห์ปัญหาจะผ่านพ้นครับ ชีวิตของท่านผู้ใหญ่สนับสนุนส่งเสริม เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีเกียรติยศมีชื่อเสียงโด่งดัง การศึกษาและการเดินทางไกล ท่านจะได้ใกล้ชิด ผู้หลักผู้ใหญ่ ใกล้ชิดผู้มีความรู้นะครับ หรือเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ แนะชาวราศีสิงห์ทำบุญเกี่ยวกับหนังสือสวดมนต์ทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างอธิษฐาน ดวงชะตาเปิดสำเร็จร่ำรวย ราศีกันลัคนากัน ระวังปัญหาสุขภาพร่างกายโรคภัยไข้เจ็บ ระวังเรื่องของการสูญเสียทรัพย์สินเงินทอง การเดินทางไกลอุบัติเหตุนะครับ แล้วก็ขอให้ท่านเนี่ยตัดใจจากเรื่องเก่าๆ แล้วเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ คิดใหม่ทำใหม่ แล้วชีวิตของท่านจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีครับ พิมพ์สาธุรับคำพยากรณ์